สบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศเช้าๆและบรรยากาศครึมๆด้วยมื้อนี้ <coughs> คล้ายๆคือฝนสิตกนะมื้อนี้นะ โอ้ บรรยากาศ มาต่อไก่ได้บ่นี่ เอาไก่เมมานำ <laughs> มื้อนี้ ครึมๆแห้งเลยแต่ก็ได้ยินเสียงนกขันอยู่ นกกระทาขันดาดอยู่ บ่ได้ นกเหาะอยู่นี่ นะก็ยังพอได้ยินอยู่แต่ว่าไก่ขันนี่บ่ได้ยินนะ โอ้มื้อนี้เอาไก่มา ค่อยบ่ถือจังหวะไก่ขันเนาะ กระหอกกระหอก ไปทางไหนแล้วบัดนี้มันแปลนเลย โอ้มันอยู่จุดไหนนะ เนี่ยมาก่อน โอ้ยแล้วกอกน้อยกอกน้อย ก็ไปจอบมึงอยู่ ไปแหละทุกคนเลย กระหอกน้อยนะยิงบาทหนึ่งบ่ถึง ไปเลย กระยามัน อยากได้อยู่แต่ก็ มันยังน้อยๆนะกระหอกน้อยๆ บ่ใหญ่ปานใด ไปทางพุ่นละ เข้าป่าทางพุ่นเลย ก็ถือว่าขาดเฮาสิบ่ได้แล้วเฮาก็บ่แม่นแน่นะ บ่ถือ ไปหม่องใหม่ ไก่บ่าวอาทิตย์กับปลาไว้ในเงาไม้นี่ ลำโพงกับปลาไว้ในต้นแต่นี่ต้นไม้น้อยๆมาลุ้นกันเป็นจะได้ สภาพอากาศแนวนี้ บ่ได้ยินเสียงไก่คันเลยเดี๋ยวนี้ แต่สิลองเบิ่งลองเปิด ปี3ล้อลองเบิ่งนะ บางที มันหาว <laughs> บ่เป็นตาแล้ว เก็บ ปัดมือบ่เอาไก่มาคันดีขนาดแถวนี้นี่ แถวส่งนี่ มื้อนี้เอาไก่มา แต่ว่า สภาพอากาศติบ่แดดซ้ำครึ้มแล้วก็ลม ก็เลยบ่มาน เก็บไก่ เข้าซ่อง โอ้ยบ่มานซ้ำทุกคนเอ้ย ไก่บ่เข้าเลย มันเป็นนำผ้าครึ้มแน่ แล้วก็บ่ดีมันบ่คันเด้มันเลยบ่ฮู้ว่าจุดใด ไก่บ่หาว แต่ว่า กระหอกดอยนะยิงบ่ถูกอีหลียอมรับ แต่ก็อย่ามันเพราะว่ามื้อหน้ายังสิมาอยู่ สองโตได้ตัวหนึ่งอยู่พี่กับตัวหนึ่งอยู่พี่ สองโต มันปอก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 ใส่กันแต่ว่าบ่าว Athit เลือกเอาตัวนี้ แต่ก็บ่ถูก อย่ามัน เพราะว่ามันอยู่เขตบ้านเฮา เฮาสิมายิงยามใดก็ได้คิดว่า ถือว่าอนุรักษ์ไปนำยิงไปนำ <laughs> อย่างน้อยเขตบ้านเฮาก็ยังมีกระหอกนะบ่ได้ถึงกับขึ้นภูขึ้นผา <laughs> อันนี้ก็เป็นไร่มันไร่มันเขาเจ้า นกกระทาคันดีดี นกกระทาคันทั้งพุ่นนกกระทาก็ได้สิไปจอบยิงนกกระทาซะบ่ เนาะทุกคนไปหาหลอยิงนกบัดนี้ บ่ได้หยังก็ได้ นกกระทาคันอยู่นี่ ใกล้ๆ นี่นกกระทาคันอยู่นี่ แต่ว่ามีนกฮ้องอยู่นี่อีก นกกระทาอยู่ป่าน้อยๆทุกคน ได้ยินเสียงปักจะคอ เดี๋ยวๆอยู่ใกล้ๆนี่ อยู่ป่าหญ้าคาเลย มาแล้ว คนปิวสะเลย ถึกบ่คนปิวสะ บ่ตกบ่ บินนะมันยาน แต่บูบินไปตกใส่ จับอยู่งาแดงนี่ ป้า คนสะเลยโอ้พี่เด้ คันดีแท้ๆ เป็นอะไร เรียบร้อย ข้ามองเลย ถึกใช่เลย ถึกมองตกใจบ่ ตกใหญ่ได้ ถือมองได้เลย เอ้า คนสะถีบได้บางอย่างนี่ <laughs> คือบ่เห็นมองถือแล้วบัดนี้ ถ้าเห็นห้อยเลือดอยู่นี่หน่อยหนึ่งสะเก็ด ว่าถือมองตกใจ มีเลือดเด้นี่ มีเลือดออกมาอยู่นี่นี่เด้ถือก้นถือก้น นี่ นี่ มีอยู่หน่อยหนึงเด้ ถือก้น สอดใช่เลยเอิกบ่ ถือว่าหมานอยู่ได้ เรียบร้อย <laughs> ขันวอนวอนจัดให้ แต่บ่งามตัวนี้ ใหญ่เติบได้ สำไก่หน่อย หน่อยมาหน่อยและสำกาใหญ่กว่ากาอีก เนื้อมันแข็งกว่ากา โอเค ไปกลับบัดนี้ <laughs> เฮ็ดได้ ตอนเอาสิ่งมาต่อบ่เข้าบินอยู่เทิงปลายไม้ ยิงเอาบัดนี้ <laughs> ต่ออยู่พื้นดินอยู่หน้าดินนี่บ่เข้า แต่ว่าบินอยู่เทิงปลายไม้พู้น จะเป็นตัวนี้ยิงเอาบัดนี้ นะ บ่ว่ากันเนาะทุกคน เพราะว่า แถวนี้มันก็หลายอยู่เด้ บางเช้านี่ก็ห้องไปเกือบ10พุ่นแหละ ตัวบ่ห้องต่างหาก ตัวห้องนี่ห่วยเกือบ10พุ่นแหละ ทิศทางนั้นทิศทางนี้หลายทาง นะ แต่ตัวที่เฮาจับเป็นได้นะเฮาก็สิเอาไปปล่อยอยู่หน้า บางตัวมันบ่งามก็บ่ได้ปล่อยเด้ นะบางตัวงามๆก็สิเอาไปปล่อยอยู่หน้า ให้มันคันอยู่หน้าอยู่หน้ามีแล้ว 5-6 ตัวนี่แหละ แต่บ่แม่นเขตหน้าเฮาอย่างเดียวดอกมันไปเลยนกกระทาเนี่ยแต่ว่าให้มันคัน ได้บรรยากาศว่าซั่นซะอยู่ไร่อยู่หน้า <laughs> นกกระทาคันกับมวน สิได้เมื่อนะบัดนี้แต่นก กระทาตัวเดียวสิได้เมื่อเลยนี่ มายิงมานี่ก็ได้นกกระทาตัวเดียวมาต่อไก่กับบัวเขา วังล่าสุดนี่คันอยู่นี่ คัน 4-5 บาทกำลังสิไปเหรอ มิดซ้ำก็เลยบ่ไปซะ บัดนี้ก็สิเมื่อก่อนบัดนี้ สวยแหละนี่ก็ 8:30 เลย บ่ไหวเริ่มอยากกินข้าวเลยได้ตามสิไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบในโอ้ยบ่แม่นง่าย มีเวียกไปทางใหม่อีก เอาพอกันใหม่พุ่นแหละ จังได๋ก็ บ่ให้ดราม่าเด้อทุกคนเลยเพราะว่าการทำมาหากินเนาะ นกนี่มันยังหลายอยู่นกนี่ฮะ โตลักก็หลายนะ บ่มีปัญหาในเขตเฉพาะในเขตนี่ยังหลายอยู่ได้ แต่ละปียามเดือน 7 เดือน 8นะ บ่าวอาทิตย์เห็นเรื่อยๆดอกนกกระทา แบบว่าเป็นหมู่นะ เป็นหมู่แบบว่ามันเลี้ยงลูกนะเดือน 7 เดือน 8เห็นดอก เห็นเรื่อยๆปีกายนี่เห็นอยู่2หมู่ เลี้ยงลูกบ่เบิดง่ายดอกแถวนี้ฮะ ก็บ่ได้หมายความว่ามันบ่เบิดแต่ว่าเฮาก็โดนๆเฮาได้เทื่อนะเฮาก็บ่ได้เรื่อยๆถ้าเฮาได้เฮาก็ เอามาปล่อยอยู่พู้นอยู่สวนเฮาบางเทื่อก็ได้เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสุดท้ายบ่าวอาทิตย์จะขอฝากเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวอาทิตย์เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะ อยากได้ให้บ่าวอาทิตย์หาหยังเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาบอกเนาะ ถ้าบ่าวอาทิตย์ตอบคอมเมนต์ช้าขอโทษขออภัยเพราะว่าช่วงนี้ก็ มีเวียกทั้งครอบครัวแหน่ก็เลยว่า ตอบเป็นยามเป็นยามถ้าว่านั่งตอบเลยมันบ่มีเวลาเด้ คอมเมนต์ก็ได้ จะได้ก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้าว่าตอบช้าก็ได้ ได้ครับ ตอบทุกคนนะถ้าบ่ตอบก็อ่านแล้วก็ หัวใจกดหัวใจให้ เพราะว่าบางคำถามบางคำเว้าที่ว่าเว้ามาเฮาก็บ่จักหลายสิตอบนะแต่เฮาก็รับรู้นะว่าท่านคอมเมนต์หาเฮาเฮากดใจให้นะ เนาะเอา ไปก่อนบัดนี้มาพบกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคนสำหรับมื้อนี้บ่าวอาทิตย์ขอกล่าวคำว่า สบายดี